ตีท้ายครัว
ช่วงย่องเบาเข้าบ้าน
ทำไมต้องเป็นบ้านไม้สัก
คุณแม่กับคุณพ่อชอบครับชอบบ้านทรงไทย นะครับก็เลย หาเรียกว่าศึกษาว่าเอ๊ะเรา จะสร้างบ้านทรงไทยยังไงดีก็ปรากฏว่าไปเจออาจารย์ประทินเนี่ยที่เขาเชี่ยวชาญทางด้านนี้ก็เลยให้เขามาสร้างให้
แต่เมื่อก่อนก็คือ อยู่บ้านไหนอะคะก่อนที่จะเป็นบ้านไม้สักนี้
ข้างหลังครับก็คือเป็นไม้สักตั้งแต่ทีแรกเลยใช่ครับแต่ว่ามาต่อเติมในส่วนของเรือนหอด้านหน้า
อ๋อ
ที่เห็นด้านหน้านี่คือที่ต่อเติมใหม่
ใช่ครับใช่ครับ
คุณหนุ่มนี่อะไรเนี่ย
อะไรฮะ
ตรงนี้เป็นแปลงสวนครัวอะไรฮะเนี่ย
นี่พืชผักสวนครัวไง
มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีมีคณะเกษตร ใช่แล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
บ้านเราก็เลยต้องมี
เราก็เลยต้องมีใช่นี่เด็กๆเขาก็มาปลูกบ้างพ่อบ้านที่บ้านปลูกให้บ้างอะไรให้บ้างครับ
ที่เขาเยอะไงคุณ
ใช่ก็ควรที่จะปลูกบ้าง
ตรงนี้จะเป็นส่วนของครัว
ครับผม
ถูกไหมฮะ
แต่น่ารักจังเลยอะเหมือนเขาเรียกอะไรนะ
นี่นะฮะ
บ้านทรงเก่าๆ
บ้านน่ารักจังเลยอ่ะ
เห็นก็บอกคุณดาฟในเวลาดึกๆชอบแอบภรรยามาทำอาหารทานเองที่นี่ใช่ไหมครับ
ไม่ได้แอบครับภรรยาใช้
อ๋อภรรยาใช้
ภรรยาใช้หิวแล้วไปทำอะไรให้ทานซิอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็จะมาทำตรงนี้
ครับ
ภรรยาไม่ทำเหรอคะ
น้องเอิญไม่ค่อยทำครับแต่ดูแล ใช่
เป็นแนวดูแลแต่ว่าคุณดาวชอบทำมากกว่า
ครับผมครับผมชอบทำมากกว่า
โอเคอ่ะงั้นเดี๋ยวเดินเข้าไปข้างในต่อ
ตรงนี้เป็นศาลาริมน้ำขอเดินไปดูได้ไหมครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
อ๋อนี่เป็นบริเวณศาลาริมน้ำ
ลมเย็นชิวอ่ะ
ต้นไม้นี่เก็บสะสมนานไหมฮะรวบรวมนานไหมฮะกว่าจะได้ขนาดนี้
ต้นไม้เนี่ยส่วนใหญ่ตั้งแต่ซื้อที่เนี่ยครับต้นไหนเนี่ยที่เขายังมีอยู่แล้วเราก็ไม่ได้ตัด นะครับแต่เราก็วางว่าให้สร้างคู่เขาไปเลย
แต่เขียนชื่อทุกต้นเลยนะคะ
คุณแม่เป็นอาจารย์นะครับเป็นครู ใช่สอนตลอดเวลา เพราะนั้นก็ต้องติดชื่อต้นไม้ต่างๆไว้เลยครับ
แล้วคุณดาฟทำอะไรบ้างอะคะนอกเหนือจากบริหารที่โรงเรียนใช่ป่ะคะ
ครับครับก็มีเป็นรองอธิการบดีที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี นะครับแล้วก็ มีวิทยาลัยในเครือที่เป็นโรงเรียนช่าง นะครับอีกแล้วก็โรงเรียนพาณิชย์อีกอย่างละที่
โอ้โหก็คือบริหารเกี่ยวกับโรงเรียน
ใช่แล้วก็ทางด้านกีฬาผมก็จะมีบริษัทกีฬาซึ่งผมชอบเล่นกีฬาอยู่แล้วนะครับก็มีบริษัทมีสโมสรกีฬาข้างในก็มีพวกทีมฟุตบอลมีค่ายมวยมีทีมตะกร้อมีอะไรพวกนี้ฮะ
ก็ขออนุญาตไปเจอภรรยาดีกว่า
เชิญเลยครับ
เชิญครับเชิญครับ
นี่เขาเป็นบ้านแบบบ้านทรงไทยจริงๆเลยอ่ะเนาะ
ดูเสาสินี่
โอ้โห
ทั้งต้นน่ะอันนี้เขาเรียกทั้งต้นน่ะ
อันนี้เป็นไม้สักทั้งต้นเลยอ่ะ
เราจะเข้าทางไหนอะคะ
ทางด้านนี้ครับ
อ้าวคุณภรรยา
ส
วัสดีครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
4 เดือนแล้วใช่ไหมฮะ
4 เดือนค่ะ4 เดือนแต่ผอมมาก
ทำไมตัวยังเล็กอยู่เลยอ่ะ
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะแต่ว่าน้ำหนักก็ไม่ขึ้นมากแต่ว่าลูกตัวโตปกติใช่ค่ะ
ตัวโต
คุณเอิญเคยเล่นละครเคยเป็นนักร้องอะไรมาอยู่เลยช่วงใหญ่แล้วก็ตอนนั้นเขาบอกเป็นนักร้องเป็นดาราที่ไฮโซเนื่องจากธุรกิจของคุณจะเป็นโรงแรมใช่ไหมทำธุรกิจโรงแรมเอเชีย
ใช่ค่ะ
นะอยู่ดีๆก็หายไปจากวงการบันเทิงเลยหายไปไหน
จริงๆตอนนั้นเรียนค่ะเรียนตรีปีสุดท้ายที่มหิดล เสร็จแล้วเรียบร้อยก็คือเหมือนกับว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่เอิญรับเล่นละครอยู่3เรื่องแล้วก็เรียนทันตามเพื่อนไม่ทันนะคะทีนี้ก็เลยเหมือนกับว่าจะจบแล้วเพื่อนจะรับปริญญาแล้วเราก็แบบอุ้ยทำไงดีอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเดี๋ยวไม่ได้รับพร้อมเพื่อนต้องไปรับพร้อมรุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วปริญญาตรีคือมันแบบไฟแรงแบบต้องเข้ารับพระราชทานอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบว่า ต้องแบบฟิตให้ได้ปีสุดท้ายก็เลยขอไม่รับงานในช่วงแรกก็คือพักงานก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าจะย้อนกลับไปนิดนึงผมว่าวัยรุ่นสมัยนี้อาจจะไม่ทันคุณเอิญ
เป็น10 ปีนะเป็น10 ปีนะเป็น10 ปีนะสมัยผมเด็กๆอ่ะ
ไม่แต่คุณเอิญเข้าวงการอายุน้อยไง
ถูกต้องให้คุณเอิญลองไล่หน่อยตอนนั้นผลงานของคุณเอิญเพลงนี่ที่ออกกับ RS นี่เพลงอะไรบ้างนะ
ถ้าชุดแรกเลยก็เป็นเก็บเอาไว้
อายุเท่าไหร่คะตอนนั้น
15
เห็นไหมล่ะ
เห็นไหมล่ะ
15
แล้วก็มีเพลงอะไรอีกฮะ
เก็บเอาไว้อาอายค่ะแล้วก็มีเจ๊อยากตายอะไรพวกเนี้ย ยังงงอยู่เลยเพราะว่าวันนั้นไปช้อปปิ้งน้องทักก็ยังนึกว่าแบบจะทักเก็บเอาไว้หรืออาอายน้องบอกพี่เอิญที่ร้องเจ๊อยากตายใช่ไหมบอก
ผ่านไปขนาดนั้นแล้วอยู่ดีอ๋อที่เพราะว่าจะตั้งใจเรียนก็เลยหายไปเลย
ใช่ค่ะก็คือว่าพอเสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ยก็กะว่าจะกลับไปทำงานเพลงต่อเพราะว่าสัญญายังมีอยู่เพิ่งต่อใหม่เป็นฉบับที่2แล้วกับ RS ค่ะทีนี้พอดีว่า เพื่อนชวนไปสอบปริญญาโทอีก ก็เลยแบบไปลองสอบดูเพื่อที่จะดูแนวข้อสอบใช่แล้วพอสอบติดก็เลยคิดหนักแล้วทีนี้ว่าแบบ ถ้าอยากเรียนขึ้นมาแล้วดันสอบไม่ติด เราก็เลยแบบคิดว่าแบบอุ้ยจะทำยังไงดีก็เลยเอาละตัดสินใจก็เลยเรียนไปเลย
อ๋อเลยก็เลยเลิกที่จะเรียนหนังสือเลยก็เลยยาวเลย
ใช่ค่ะก็โทอีก2 ปีค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็ต่อเอกอีกไหมฮะ
นี่ตอนนี้ปัจจุบันกำลังต่อค่ะเรียนกับนี่ค่ะ
อ๋อต่อเอกอีก
ขยัน จริงๆแล้วเห็นบอกว่าคุณเอิญนี่เป็นคนที่กลัวสุนัข
ใช่ต้อง
แต่ที่อุ้มอยู่คืออะไร
อันนี้ลูกสุนัข
นั่นไง
ถ้าตัวเมื่อกี้นี้
ตัวเมื่อกี้แกกลัวนิดหน่อยค่ะแต่ว่าก็คือจับรูปอะไรอย่างเงี้ยได้แต่ว่าถ้าเขาวิ่งมาแรงแบบ hyper อย่างเงี้ยเราก็จะไม่กล้า
เพราะคุณเอิญก็ดูหวานหวานนะเนอะ
แล้วยังไงครับก่อนกลัวสุนัข
ฝังใจเพราะว่าตอนเด็กๆโดนกัดค่ะโดนกัดแบบว่าสุนัขข้างบ้านเขาไม่ชอบเด็กแล้วเราเดินผ่านเขาก็แบบพอดีวิ่งออกมาพอดีแล้วก็คุณแม่อุ้มแล้วอะค่ะเหมือนเรารู้สึกว่าเราปลอดภัยแล้วแล้วคุณแม่อุ้มขึ้นมาแล้วแต่ยังไม่สูงอะค่ะเขากระโดดงับ ช่วงบั้นท้ายพอดีก็เลยแบบเคี่ยวฝังเลยก็คือว่าต้องไปฉีดยาแบบ
เลยฝังใจ
เลยฝังใจใช่
แล้วตัวนี้ได้มายังไงเลี้ยงยังไง
จริงๆ คนนี้เขาเป็นรุ่นลูกแล้วค่ะเป็น generation รุ่นลูกเลี้ยงมาตั้งแต่รุ่นพ่อเขาใช่ค่ะก็คือเลี้ยงมา 12 ปี
คือยังไงก็ไม่อยากจะตัวใหญ่มากใช่ไหมก็คือชอบเล็กๆ
ใช่ค่ะ
นอกจากสุนัขเห็นบอกมีกลัวอีกอย่าง
ค่ะ
กลัวผีบอกคนกลัวผีมากแต่ว่าได้เข้ามาอยู่ในบ้านทรงไทย
ใช่กลัวมากแล้วก็คนนี้ก็เป็นโรคจิตชอบแกล้งผีด้วย
ชัดเลย
แล้วเคยมีอะไรที่เราต้องเปลี่ยนบ้านแล้วเราเจอไหมคะ
ต้องบอกเป็นคนโชคดีคือกลัวแต่ยังไม่เคยเจอใช่ก็เลยแบบว่าพอเข้ามาตอนแรกๆก็คือจริงๆมีโอกาสได้เข้ามาสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ก่อนหน้าที่จะย้ายเข้ามาอยู่ก็เลยเหมือนกับเห็นบรรยากาศคร่าวๆแล้วล่ะ
ไม่ได้น่ากลัวเท่าไหร่
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็เลยแบบว่าเหมือนกับพอเข้ามาอยู่จริงๆในช่วงแรกๆก็อาจจะมีกลัวบ้างแต่มี2ตัวนี้เป็นเพื่อนตลอดก็เลยแบบคิดว่าถ้ามาเขาเจอก่อน ใช่แล้วเราคงแบบว่าได้ตั้งตัวแป๊บนึงอะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่าที่น่ากลัวคือคนนี้กลางคืนเงี้ยพอปิดไฟนอนแล้วชอบ
หลอก
หลอก
รู้ไหม
หลอกยังไงเขาหลอกยังไงล่ะฮะ
รู้ไหม
ปิดไฟแล้วหลอก ปิดไฟแล้วหลอกมันน่าสงสัยนะ
เนี่ยแหม
หลอกปิดไฟแล้วก็หลอก
หลอกผีหลอกผีเขาก็จะแบบว่ารู้ไหมต้นไทรข้างหลังมีต้นใหญ่ไงคะใช่เขาก็บอกว่าต้นไทรต้นนี้เป็นยังไงแบบมีประวัติยังไงแล้วเขาชอบทำเสียงอะค่ะแล้วพอปิดไฟแล้วมันได้บรรยากาศอะ
นั่นไง
ได้บรรยากาศ
4 เดือนเลย4 เดือนเลย4 เดือนเลย
ก็คือหลอกเมื่อ4 เดือนที่แล้ว โอเคถ้าอย่างนั้นอยากขอขึ้นไป
ดูชั้นสองหน่อย
ชั้นสอง
ได้ค่ะเชิญเลยค่ะ
เชิญท่านรองฮะ
นี่คือห้องนอนเหรอคะ
ใช่ค่ะห้องนอนจริงๆคือเข้าได้2ทางคือถ้าเข้าจากชั้น2เลยก็จะเข้าทางนี้ได้แต่ถ้าเข้าจากล็อบบี้ด้านล่างก็จะเข้าไปตรงนู้นนะคะ
นี่ใครเป็นคนแต่งห้องถามหน่อย
น้องเอิญครับน้องเอิญเป็นคนออกแบบ
อ๋อด้านหลังก็ยังแบบว่าเป็น terrace อีกใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะด้านหน้าก็เป็นก็มีที่เดินค่ะ
ใช่ครับ
มันลักษณะคล้ายๆรีสอร์ท
ใช่ครับที่เดินจะเยอะกว่าที่อยู่
ใช่ที่เดินเยอะกว่าที่อยู่
ใช่จริงๆอะเนาะเหมือนรีสอร์ท
โอเคนี่ก็เป็นส่วนบริเวณของห้องนอนนะครับเดี๋ยวไปดูด้านนอกต่อดีกว่า
ได้เลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
โอ้โหด้านหน้านี่ก็เหมือนแบบว่า บ้านทรงไทยจริงอันนี้ดูสิเขานี่เขาเรียกว่าต้นอะไรฮะเนี่ย
นี่เป็นต้นไทรครับ
ต้นไทร
ต้นไทรครับ
อันนี้เป็นต้นเก่าเลยใช่ไหม
ต้นเก่าอยู่มาตั้งแต่ก่อนจะมาสร้างบ้านนะครับ
โอ้พอดี
สร้างหลบเขา
เป๊ะเลย
ใช่สร้างหลบเขา
คืนหลอก
ใช่ต้นนี้แล้วอยู่
ต้นนี้แหละ
จริงๆประวัติมาต้นนี้
ไม่มีครับไม่มีประวัติอะไร
แล้วแบบตรงซอยข้างๆอะค่ะเขาจะมีสุนัขเยอะนะคะแล้วบางทีแบบเหมือนกับช่วงหาสุนัขก็หอนนี่ก็บิ้วใหญ่เลย
โอ้โหมาเลย
ต้นไทรสุนัขหอนโอ้โหเราก็แบบโอ้โหจินตนาการบรรเจิด
ได้ผลเลย
4 เดือน
ใช่ค่ะเชิญทางพี่รัฐนำ
ทางนู้นเป็นส่วนของอะไรครับ
อันนั้นเป็นส่วนของเรือนคุณพ่อคุณแม่พี่ดาค่ะก็คือเป็นส่วนที่สร้างมาก่อนก็ตรงนั้นจะมีลิฟต์เพื่อให้คุณพ่อคุณแม่ขึ้นก็คือจะแยกส่วนฝั่งนี้ยังเด็กอยู่ขึ้นบันไดเอา
เห็นได้ข่าวข้อมูลมาว่าคนทำบ้านหลังนี้เป็นคนเดียวกับที่ทำเสาชิงช้าจริงป่ะ
ใช่ครับเสาชิงช้าที่กรุงเทพมหานครนะครับเป็นอาจารย์ประทิน เสาชิงช้าที่เพิ่งทำใหม่เมื่อใช่ใช่ครับใช่
โอเคนะครับ
อยากจะลองใช้ลิฟต์
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวให้ลองแต่ก่อนอื่นนะฮะเรามีของมามอบให้ด้วยนะครับมานี่วันนี้นะฮะเรามีโทรศัพท์ไร้สาย Panasonic 2.4 GHz ดิจิตอลมามอบให้นะครับนี่นะฮะเผื่อไว้ใช้ในบ้านเรือนไทยได้
คนละเครื่อง
คนละเครื่อง
พี่สีชมพูนะ
กำลังจะบอกเลยเหมาะ
ขอบคุณครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวขออนุญาตลงไปดูส่วนข้างล่างบ้าง
ได้เลย
ได้เลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ลงลิฟต์ คุณอาจากลงลิฟต์
อยากลงลิฟต์
เชิญครับ
ได้ครบนะคะ
ได้ค่ะ
ได้กี่คนครับ
ได้ครับได้ครับเหลือเฟือครับ
พี่ดาวโดน
ตะโกนคุยกัน
ตอนงอนกัน
เรื่องนี้ก่อน
ในส่วนเฟอร์นิเจอร์
เห็นว่าสั่งใหม่ทั้งหมดสั่งทำนะ
ใช่ค่ะ
ทั้งหลังเลยเหรอ
ตีท้ายครัว